เราเจออีกแล้วค่ะ น้องเห็ด ตึ้งดึง นี่ ด้วยความว่าจะมีนะคะ ก็ลองดู นานๆเจอทีนะคะ นี่พี่เขาก็จะเซียนได้เยอะนะคะ เรามือสมัครเล่น นี่ มาดู เสียงช้อนกับหินนะคะ ช้อนก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก พี่คะ ขอดูช้อนหน่อยค่ะ นี่นะคะ ช้อนก็จะเป็นช้อนตะแกรงนะคะ ทัพพีตะแกรง พี่เขาได้เยอะมากนะคะ เขามืออาชีพเขาไปหาทุกวันนะคะ อันนี้เป็นเนินนะคะ เป็นบนเขา ขึ้นไปอีกนะคะ เราหากันมาชั่วโมงกว่าๆแล้วนะคะ ตอนนี้ ยังไม่มีใครยอมพักทานข้าวเลยนะคะ น้ำก็คนละกระเป๋านะคะ แบกกันไปก็มีจิบกันบ้าง อากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าว หาเก่งก็จะได้เยอะนะคะ เพราะว่าเขาเซียนชำนาญแล้วนะคะ ข้างบนก็มีนะคะ ข้างบนก็มีคนหาอยู่นะ บนเขานู่นก็มีนะคะ นี่ แต่เราอยู่ประมาณกลางๆเขา ช้อนของเราเล็กไปหน่อยนึงนะคะ นานๆจะเจอทีนะคะ แต่ถ้าเจอก็จะอยู่บริเวณนั้น เหมือนที่เราหาเมื่อสักครู่นะคะ เสียงหอบเสียงหายใจแรงมากต้องขออภัยด้วยนะคะ เจอแล้วค่ะ หลังจากที่หามาตั้งนาน นี่เลยเม็ดใหญ่ๆขาวๆเลย ต้องใช้สายตาดีมากๆนะคะ นี่ เดี๋ยวจะลองขูดข้างๆกันดูนะคะ มันจะมีอีกไหม นี่เจอแล้วค่ะ ถ้ามีแล้วมันจะอยู่ใกล้ๆกันนะคะ นี่เจออีกแล้ว เดี๋ยวเราจะลองหาดูข้างๆกันบ้างนะคะ ใช่หรือเปล่า ใช่นะคะ เสียงช้อนดุเดือดมากนะคะ แคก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  ใกล้ๆกันก็มีนะคะ ดูเก็บใหญ่เลย นี้เราได้กี่เม็ดเนี่ย ตรงนี้มี3เม็ดนะคะ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะคะ อันนี้ต้นตองตึงนะคะ ห่อข้าวเหนียวใส่ในนี้อร่อยมากหอมมากนะคะ กลิ่นหอมหอมค่ะ ใบใหญ่มากนะคะ ใบใหญ่กว่าแขนแอดอีกนะคะ นี่เราเจอแล้วค่ะ เราเจอแล้วเราเจอแล้ว เยอะเลย นี่ อุ้ย ติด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  อุ้ย นี่นะคะ ว้าว เดี๋ยวเราจะลองขูดกัน นี่ มาแล้ว นี่ หินนะคะ หินทั้งนั้นเลย นี่เม็ดน้อยๆ ไปไหนแล้ว เป็นวิธีการหาแบบนี้จริงๆนะคะ มันไม่หมดนะคะ ปีหน้ามันก็ออกอีกนะคะ ต้องขูดแล้วก็หาแบบนี้จริงๆนะคะ นี่ นี่ นี่ค่ะ นี่เลย อุ้ยไม่ได้มาก ปีหน้าเขาก็จะออกอีกนะคะ นี่เรามาเป็นปีแรก เขาชอบอยู่กับหินนะคะ ถือว่าคุ้มมากนะคะ ออกบ้านแต่ตี 5:30นะคะ เราต้องให้ผู้ที่ชำนาญทางพามานะคะ ถ้าเรามาเองไม่ได้นะ เดี๋ยวหลงนะคะ อันนี้พี่เขามาประจำทุกวันเราก็เลยขอมากับเขานะคะ โอ้ยน้องเห็ดของเรา
ไปนำนะ ก็คือคันที่ไหนนานก็ไข่โค้งอ่ะนักหนำ
ป่าใหญ่มากนะคะ เราจะลงข้างล่างกัน
ถ้าอยู่ตั้งเหนือนำ
นี่คือร่องรอยที่เราหานะคะ ไปกันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวถ้าเราเจอแล้วเราจะมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะคะ